อย่าลืมกด subscribe TVB Thailand และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สติ๊กเกอร์ไลน์คำคมหนังจีน ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Sticker Shop หรือ Line Store
เอ้ยพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะ ท่านหัวนะเขาซื่อสัตย์ภักดีต่อเมียเพียงผู้เดียว แต่ครั้งนี้คนที่ทำให้ท่านหลงไหลและยอมเสี่ยงรับเป็นเมียน้อยนะผู้หญิงคนนี้คงไม่ธรรมดานะคิดว่าแม่ของมุนานนะคงจะงามเหมือนนางฟ้าเสน่ห์ชวนหลงไหลยิ่งนัก ใช่ไหมล่ะท่านถึงได้ตัดใจอย่างนี้
โอ้ไม่ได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 ้ก็ธรรมดาธรรมดาเองเอาแต่เท้าข้ามีธุระต้องทำขอตัวก่อนแล้วนะถ้ามีข่าวเรื่องบำนาญก็โปรดส่งคนไปแจ้งให้ข้ารู้ด้วยกันแล้วกันลาก่อนลาก่อน
เออ อ๋อแน่นอนแน่นอน
อ๋อโชคดีนะ
ลาก่อนลาก่อน
ไม่ส่งนะ
นี่นี่นี่พ่อพ่อเจ้าเฒ่าคนนี้ถ้าไม่ไม่ไม่มาสอดแนมดูเราก็คงจะมาขู่เราอย่างแน่นอนเลยท่านพ่อ
อืม จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรของมัน
เมื่อเมื่อเมื่อกี้นี้พอพูดถึงหัวหัวมูนานนะเขาเขาก็รีบขอตัวกลับทันทีเลยอ่ะ
อืม เออพักนี้ดูเจ้ามีความคิดมากขึ้น
เออเออเออปกติก็ก็มีอยู่แล้วแต่แต่พักนี้ก็จะใช้มากเป็นพิเศษเลยเท่านั้นเองอ่ะ
เอ๊ะเจ้าหัวมูหนานคนนี้ดูดูไปเนี่ยมันก็น่าสงสัย หาคนลงไปสืบดู
หาหาหายังไงหาหาได้แล้วเราสืบสืบสืบยังไงเลย
เอ้ยมีเงินก็ใช้ผีโม่แป้งได้นี่ อยู่ในค่ายทหารเนี่ยหาคนที่ใกล้ชิดและเห็นแก่ได้อย่างนี้ก็ใช้ได้ ไม่ห่วงละ
อย่างนี้ก็ดี
อืม
ท่านพ่อพรุ่งนี้มีการแข่งขันเตะเตะเตะ ลูกหนังในค่ายที่ที่นั่นมีมีมีคนมากดีแล้วเราก็ไปเลือกเอาที่ที่ที่นั่นสิ
อืม
ท่านพ่อจะไปในค่ายเหรอคะเข้าไปด้วยคน
โอ้เสียวๆในค่ายมีแต่ผู้ชายผู้หญิงก็จะเข้ามาที่นั่นทำไมฮะ
อืม
ท่านพ่อ
เสียวจะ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 เชื่อฟังท่านพ่อได้ได้ได้ไหม
นั่นน่ะสิฮะ
ก็ข้าข้าอยากไปอ่ะ
ล้อ
เออ
พ่อให้เข้าไปนะ
ล้อล้อเลียนน่ะ
ไม่ได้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 อย่างงอแง
ข้าอยาก
นี่
นะลูก
ไป
เจ้า
นะ
อ่ะ
สองคนพ่อลูกทำอะไรกันอยู่ เสียวเสียเจ้าคงจะงอแงอีกแล้วล่ะสิอย่ากวนใจท่านพ่อสิ
เปล่านะคือพ่อไม่อยากให้ข้าไปอ่ะ
ท่านพ่อมีงานต้องทำน่ะ มีอะไรก็พูดกับแม่อย่ากวนใจท่านพ่อได้ไหม
อืมเอาละเอาละเอาละอย่าดื้อนะลูกนะอ่าพรุ่งนี้ไปกันนะ
อย่าดื้อนะลูกนะ
ตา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 มใจอยู่อยู่เรื่อยเลย
ขอบคุณพ่อ ขอบคุณท่านแม่
เรื่องอะไรเหรอลูก
ทุกคนฟังนะ การแข่งขันเตะลูกหนังวันนี้ ซึ่งท่านข้าหลวงให้เกียรติมาเป็นประธาน หวังว่าทุกคนจะแสดงฝีมือเต็มที่เอาละ ทำความเคารพ เตรียมพร้อม เริ่มได้
สวัสดีใต้เท้า สวัสดีใต้เท้าสวัสดีใต้เท้า
อืม การแข่งขันเริ่มณบัดนี้ การแข่งขันนัดแรก หน่วยที่หนึ่งพบกับหน่วยที่ห้า ทั้งสองหน่วยออกมาเตรียมแข่งขันได้แล้ว
บังเอิญจังมาเป็นคู่แข่งกันได้ คราวนี้สนุกแน่
ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง
ระวัง
เราสู้ตาย
เราสู้ตาย
ดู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 
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ว่าไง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 เอางี้เอางี้เอางี้
ไม่ต้องเสียงดังหรอกนะ
เฮ้ย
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 สู้ตาย
จะแทงก็เร็วชักช้าไม่รับนะเราแพ้จ่ายเท่าไหร่เร็ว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 
ไม่แพ้
นี่ น่าจะรู้ตัวเองดีระวังไว้นะ
เอาละ
เอาละ
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ตั้งใจหน่อยนะท่านมู่หนาน
ข้ารู้แล้วล่ะ
ระวัง
ท่านก็เช่นกัน
พร้อมหรือยังเตรียมพร้อม
ฮะ
ส่งมาส่งมาส่งมา
เอาเลย
เอาเลยส่งมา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 ยิงเลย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 โถ่ เอาเลยส่งมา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  ยิงเลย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 สิ ยิงเลยยิงเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห
มามามา ส่งมาสิส่งมาดิไปเร็วสิยิง
เฮ้ย โอ้
เยอะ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 เลยเลยสู้เขาสู้เขาสู้
แล้วก็แล้วเข้าแล้วเข้าเข้าให้เขาเซ็นรับไป
อย่าดีกว่าเออ
มาข้าเอง
มาเลยมาเลยส่งมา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 
ไหนไหน
ส่งมาส่งมา
ลูกอยู่ไหน
ส่งมายิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงสิมาทอเลี้ยง
ยิงเล่นเท่อยู่นั่นเท่อยู่นั่นแหละ
จุยมากไป
อะไร
ยิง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 
ยิงเลย
ยิงเลย ว้าวโอ้ยอดเลยยอดเลย
ยิงได้สวย
เข้าสู้เข้าสู้
ยิงได้สวยเลย
ยอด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 
ยิงได้สวยยิงได้สวยเลย
เก่งจังเลย
เจ้าหัวมู่หลานท่าทางมันมันชอบชอบชอบกลนะพ่อๆนะ
อืม ดังนั้นจึงต้องสืบ
กลับเข้าที่
ยอดเลยยอดเลยยอดเลย
พ่อเท่อยู่ฝ่ายไหนกันแน่เนี่ยฮะ
สิ
ฮะ
เกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
ทำไม ถ้าใครเล่นไม่เต็มที่คืนนี้วิ่งขึ้นเขาทั้งคืน แล้วก็ส้นไปดูฉีใส่เกาไว้
คอยดูนะแค่ดูนะ ดู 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 ดูดูดู
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอ่ะยิงหน้าหลอกข้าเฮ้ย
แยกลงไปนะแยกลงไป
เฮ้ย
แยกไปแยกไป
เฮ้ย
ส่งมาส่งมาเร็ว
แยกไปแยกไป
ส่งส่ง
ส่ง
ส่ง
ส่งส่งมาเลยส่งมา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 
จุยกันจุยกันเดี๋ยวเอาไปกินอีก
ยังไงกัน
จุย
เฮ้ย
ทางโน้นทางโน้นไปทางนี้
เท่
ประตูตัวเอง
ยิงประตูตัวเอง
โอ้ย ไม่เข้าไม่เข้า
อ๋อยอดเลยพี่หมิง
เกือบไปแล้วนะ
เออเออฮะ
ให้เนี่ย
เฮ้ย
ยิงเป้า
เมื่อนาย
แหมให้ นี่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  นี่นี่นี่
ดูดู
ส่งมาส่งมาส่งมา
ดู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 
เล่นแบบนี้ไม่ไหวเนี่ยต้องใช้แผนใหม่สู้แล้วแบบนี้ใช่ไหมเอาใหม่แผนใหม่
เวลาสกัดใส่กลางไว้จัดการไปก่อน
ตกลง
ดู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 
อย่าบังกรรมการสิ
โกงดีกว่า กรรมการกรรมการมาเล่นโกงมันเตะขาข้าล้ม เห็นทั้งสองข้างเลย
กรรมการโกงเราไม่ได้โกง
กรรมการ
ข้าเห็นอะไรแข่งต่อไป
ครับแข่ง
เฮ้ยกอนซนแต่ลูกหนังก็เตะไปอย่ารั่วลายจัด
ท่านก็ไม่เห็นเหรอมันเตะขาเต็มแรงเลย
ถ้าเก่งจริงก็ยิงให้เข้าสิ
แข่งกันอย่างยุติธรรมนะชนะถึงจะภาคภูมิใจก็ต้องสายกลางชนะก็ชนะแพ้ก็แพ้ยุติธรรมยุติธรรมอะไรกันอีกแล้วลุยเลยดีกว่านะ
อย่าพักอย่าพัก
เดี๋ยวเกาซันหน่วยที่ห้าจินตนาทำร้ายร่างกายผิดกติกาถูกไล่ออกไปได้ให้ทีมสีเหลืองยิงลูกโทษ
เขาบอกให้ยิงประตูแต่ปล่อยเขายิงลูกโทษขี้โกงชัดๆหน้าไขหน้า
ทุกคนเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมพร้อมแล้วหรือยัง
จุดยุทธศาสตร์เอาไว้นะ
พร้อมนะ พร้อมแล้วยัง ระวังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมมา พร้อมหรือยังพร้อมมาพร้อมหรือยัง
พร้อมนานแล้ว
พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมมาพร้อมหรือยังพร้อมมา
อะไร
พร้อมหรือยังพร้อมมา อ้าวพร้อมหรือยัง
อ๋อ
แม่จริงนะ
若别人做得到，管地厚与天高，自問同樣做得到，不懼誰來比武，親因我為求盡可報。